อร่อย
ไม่เข้าก็ได้เดี๋ยวกูรอ กลัวมันเล็ก
แปลกๆ มึงสั่งกลับ โฟกัสไหมวะ อะไรนะ น้ำตาล มีวิธีกินว่าเทน้ำตาลแต่กูทำเที่ยว กินแบบผีผีพิถันสุด
ปกติ ถ้าจะเล่า
ได้ แล้วจะมีคนที่บอกว่าเรียนแล้ว ไม่ใกล้
มาชิม
ไม่เอาในฝั่งมึง ขึ้นอ่ะ นี่ตอนที่มันเรียน
แต่เขาดังอยู่แล้วนะ
กูรู้จักแค่สองคนเมื่อก่อนกู
คือดวงตาที่แอบถ้ำมองอยู่ในห้องน้ำอันนี้คือจุดที่หนึ่งอันนี้ผีหรือคน100%นะเข้าใจปะความน่ากลัวไม่ไปจากนั้นด้วยและห้าคือวิญญาณของผู้หญิงสามีเขาจากไปเหมือนแบบไปทำงานในเมืองแล้วก็หายไปเลยไม่กลับมาอีกเลยแล้วเขาก็นึกถึงว่าเมื่อไหร่สามีจะกลับมาจนต้องมาตามหา